เอาใหม่เกลเอาใหม่
เขาชอบเล่นแบบ น้องจะเดินได้แล้ว วัดวัดเอ๊ะ
โย แม่กำลังเก็บโมเมนต์ประวัติศาสตร์อยู่อย่าเพิ่ง เกลแม่ขอสักสิบเอ็ดเก้าเร็ว
ได้แล้ว
เออเดินเดินมาเดินมาเออเออ เก่งมาก เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเค
เป็นเลยนะ
อ่าโอเค เกล มาเอาไก่เร็ว เร็ว มาเอาไก่
มามากัน
ไม่เอาไม่ทานเด้อเออเออโอเค เก่งมาก หนูได้ไก่กะเก่งมาก เออใช่ เก่งโชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลยโชว์ ผมเข้าดูไม่ได้เลยเกลเอ้ย
ก็ทำแบบนี้ได้แต่ยูไม่อยากทำ
พี่สายร้องเพลงให้น้องน้องจะได้เต้น
เดี๋ยว พิพิธภัณฑ์เละเทะ
พี่สาย
ก็เพราะว่าฉันทำให้มันเละเทะให้ตายฉันว่าฉันนี่แหละตัวปัญหาไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนไม่อยากให้ฉันช่วยฉันจะพิทักษ์พิพิธภัณฑ์ได้ไงเมื่อฉันทำให้มันเละเทะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เหลือแค่นายกับฉันแล้วนะ มีนะโอเคไหมแต่ฉันฉันคิดว่า
แม่แม่แม่
ไม่มีหางเพื่อนก็ต้องการฉัน
ฉันคิดว่าเครื่องปั้นต้องแหลกเป็นชิ้นแน่และฉันก็เหมือนกัน
ไม่หรอกถ้าฉันมาช่วย
ไม่กับมันแล้ว
ขอทางหน่อยโทษทีเพื่อนโอเคไปหาที่หลบได้เวลาของเรา เป็นหนึ่งกับหางตัวเองเชิดหางแล้วกลางไหล่แบบมัมมี่
แม่
และคำรามช้าแล้วก็หยุด
โอ้เขายังไม่ยอมขยับฉันนี่นาได้ผลซะด้วย
นายทำได้
หยุดได้เจ๋งมาก
ดีใจนะที่ได้ช่วยแม้ว่าฉันจะไม่ใช่
เดนเต้เดี๋ยวฉันมีบางอย่างจะต้องบอกนาย การฝึกฝนแบบทีมมัน
เฮ้ยพี่เกลยืน พี่เกลยืน เอ้ยยืนเฉยเลย
เป็นส่วนหนึ่งของทีม